สวัสดีครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน Education Forum สองพันยี่สิบสาม ที่ร่วมมือจัดกันโดย Krutoo Homeschool APSthai แล้วก็ โอ ไอ ซี จากประเทศอังกฤษนะครับ ก็งานค่อนข้างผ่านไปได้อย่างเรียบร้อย แล้วก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันทั่วหน้าสำหรับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่เข้ามาร่วมงานนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมารวบรวมนะครับไอเดียที่สำคัญสำคัญและพอที่จะเปิดเผยในแบบเป็นสาธารณะได้นะครับมาเป็นคลิปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหรือผู้ปกครองที่อาจจะเข้ามาร่วมลงทะเบียนไม่ทัน เพราะว่าที่เราก็ค่อนข้างมีจำกัดนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่แจ้งไว้ก็คือว่าเนื้อหาที่คัดมาเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นแค่สิ่งที่คิดว่าสาธารณะได้ แต่อะไรที่ค่อนข้าง insight เนี่ยก็คงต้องไปฟังกันในงาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะพยายามจัดงานที่มีประโยชน์แบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็ได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีจากผู้ปกครองน้องๆที่มาร่วมงานกันนะครับ โอเค แล้วเข้าเรื่องกันสำหรับในคลิปแรกนี้นะครับ ไอเดียเนี่ยที่ผมอยากจะพูดเลยเนี่ยเป็นเหมือนธีมหลักของงานนี้เลยนะครับ ซึ่งคุณยัสมินซาวาเนี่ยพูดเอาไว้ตั้งแต่ใน session ในช่วงเช้าเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมากก็คือคุณยัสมินซาวาให้ไอเดียว่าให้การศึกษาเนี่ยเปรียบเสมือน journey เปรียบเสมือนการเดินทางของนักเรียนนะครับ เพราะการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปเรียนเหมือนการศึกษาภาคบังคับอะครับ มันไม่ใช่การไปเรียนเอาตามหน้าที่ไปเรียนไปวันๆไปเรียนไปตามปีตามหน้าที่ตามภาคบังคับของรัฐบาลที่แบบว่าเขามากำหนดว่าแบบอ่ะถึงอายุเท่านี้คุณเรียนนี่เสียอายุเท่านี้คุณเรียนนี่เสียอะไรแบบนั้นนะครับ และมันไม่ควรจะอยู่แค่ในกรอบการศึกษาที่ระบบอะไรบางอย่างของประเทศนั้นนะบังคับเอาไว้นะครับ แต่มันคือการหาว่าอะไรคือ passion ของคุณ อะไรคือกินอะไรคือสิ่งที่นักเรียนเนี่ยเด็กเนี่ยสนใจและอยากรู้มันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเรามองการศึกษาเนี่ยเป็นเหมือนการเดินทางเป็นเหมือน journey นะครับ มันจะต้องมีจุดหมายปลายทางใช่ไหมครับ ซึ่งคุณยัสมินเนี่ยเน้นไปที่การโฟกัสเรื่อง career aspect นะครับ มากกว่าแค่การมุ่งเน้นในการทำเกรดให้ได้สูงๆแค่นั้น โอเคถึงเราจะทราบหลายๆท่านอาจจะทราบว่าทาง โอ ไอ ซี เนี่ยโอ้โหเด็กเกรดกันได้สูงกันมากๆ แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณยัสมินโฟกัสเป็นหลัก คุณยัสมินพูดถึง journey สองอย่าง อย่างแรกก็คือ academic journey กับอีกอันก็คือ career journey ซึ่งในการวางเป้าหมายของของการศึกษาคุณยัสมินที่เขา work กับนักเรียนของเขาอะครับ เขาจะมุ่งเน้นไปที่ career เป็นหลัก คือให้เด็กเนี่ย Explore find out อยู่อยู่อยู่เสมอว่า career ที่เขาสนใจ career ที่เขาอยากไปต่อในอนาคต มันคืออะไรนะครับ แล้วพอเด็กเนี่ยโฟกัสที่เรื่อง passion หรือ career aspect แล้วครับ academic เนี่ยคุณยัสมินว่ามันเป็นเหมือน by product เป็นเหมือนผลพลอยได้ที่ตามมาแค่นั้นเองนะครับโอเค ทีนี้พอพอพอเราเริ่มด้วยการมีจุดมุ่งหมาย พอเห็นมันเป็นเป็นการเดินทางใช่ไหมครับ เราก็จะมีจุดมุ่งหมายนะครับ เราตั้งจุดมุ่งหมายไว้ พอเรามีจุดมุ่งหมายปุ๊บครับ เด็กนักเรียนก็จะมีอะไรครับ มี direction นะครับ มี direction ไปสู่จุดมุ่งหมายที่นักเรียนอ่ะเป็นคนตั้งขึ้นเองนะครับ โดยเป้าหมายนั้นไม่ใช่เป้าหมายของใคร เป็นเป้าหมายที่เด็กตั้งขึ้นเอง โดย career aspect ที่ career journey ที่เขาสนใจนะครับ เป้าหมายนั้นตั้งโดยตัวเขาเอง เพื่อตัวเขาเอง ไม่ใช่เป้าหมายของใคร ไม่ใช่เป้าหมายที่ตั้งขึ้นเพื่อเอาใจใครนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ journey หรือการเดินทาง อันนั้นน่ะเป็นของตัวนักเรียนเองนะครับคุณยัสมินพูดว่าคำนี้เลยก็คือว่าไม่มีมันไม่มี one size fits all นะครับ ก็คือมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ อาจจะมีบางคนมาพูดว่านี่คุณอยากเข้า Oxford Cambridge หรืออยากเข้า Medicine ที่อังกฤษเหรอ คุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันไม่มีสูตรสำเร็จแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมีตัวอย่างที่คุณยัสมินยกขึ้นมาในงานนะครับว่าเนี่ยเด็กบางคนนะทำแบบนี้เนี่ยทำแค่นี้ไม่ได้เหมือนสูตรสำเร็จที่เขาพูดกัน ก็ยังสามารถเข้า Trinity College ของของ Cambridge ได้ ซึ่งซึ่งเป็น college ที่แบบว่ามีการแข่งขันกันสูงที่สุดแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าคุณยัสมินทำอย่างไรให้นักเรียนที่โปรไฟล์ประมาณนั้นอ่ะสามารถเข้าไปเรียนได้นะครับ เพราะว่าในคลิปครั้งนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าพ่อแม่ท่านอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิป Education Forum สองพันยี่สิบสาม ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ